ค่ะต่อเนื่องกันที่การเลือกตั้งเช่นเคยค่ะ น้องทามชายผู้พิการไร้แขนทั้งสองข้างชาวพิษณุโลก ยืนยันจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกในชีวิตค่ะ หากจำกันได้ค่ะเมื่อ 8 ปีก่อนน้องทามค่ะ อายุเพียง 10 ปีในขณะนั้นหนุ่มไร้แขนทั้งสองข้างชาวอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก เป็นผู้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรถจักรยานเพื่อผู้พิการ ในวันนี้ค่ะน้องทามอายุครบ 18 ปี และจะมีสิทธิ์เลือกตั้งสสครั้งแรกในชีวิต ที่เขต 4 ตำบลหนองกุลาอำเภอบางระกำค่ะ ผู้สื่อข่าวค่ะเดินทางไปพบน้องทามที่บ้าน โดยน้องทามมีกิจกรรมหลักค่ะ คือการวาดภาพลายการ์ตูนบนกระเป๋าผ้า เพื่อจำหน่าย และล่าสุดได้รับโอกาสจากมหาวิทยาลัยนเรศวร ให้เข้าเรียนที่คณะสถาปัตยกรรมค่ะ
น้องทามนะคะก็ได้โชว์บัตรประชาชนให้กับผู้สื่อข่าวดูนะคะ ก็ระบุวันเกิดวันที่ 2 มิถุนายน 2547 และก็น้องทามค่ะได้กล่าวถึงความรู้สึกนะคะ ว่าน้องทามดีใจมากๆ ที่จะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก ส่วนวิธีการลงทะเบียนนั้นนะคะ น้องทามก็ต้องใช้เท้ากาบัตรแทนมือ นอกจากน้องทามนะคะจะมีความตั้งใจที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วนะคะ เยาวชนรุ่นใหม่ยังออกมาเชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ บัตรสีม่วงใช้สำหรับเลือกสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง บัตรสีเขียวใช้สำหรับเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อ หรือเลือกคนที่ท่านรักพรรคที่ท่านชอบค่ะ 14 พฤษภาคมนี้ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งกันนะคะเราไปฟังเสียงน้องๆกันค่ะ
อยากให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ค่ะเพราะว่ามันเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญสำหรับประเทศค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆค่ะ เสียงทุกเสียงมีความหมายค่ะ
เรื่องที่อยากจะฝากก็พวกเรื่องยาเสพติดนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเรามีแบบยาเสพติดจำนวนมากแล้วตอนนี้ก็มีอย่างเช่นใบกระท่อมอย่างนี้ก็ถูกกฎหมายมากขึ้นก็อยากให้มีการควบคุมดูแลเพิ่มมากขึ้นนะคะ